เลขพระปะทะเลขเณร กลั่นตรงกันเลขนี้มีลุ้น สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่รอคอยเลขหลวงตาจันนะคะ แล้วก็เลขหวยเณรน้อยมาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ เด็ดทั้งสองสำนักเลยนะคะ งวดนี้มีเลขอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ นี่เลยนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ หวยเณรน้อยนะคะ มาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ชุด 3 ตัวเขาให้ 647 นะคะ 428 56 82 แล้วก็ 29 นะคะ นี่คือชุดเด็ดของหวยเณรน้อยนะคะ ส่วนเลขเด็ดหลวงตาจันนะคะ บอกว่าแล้วกล้ากล้าหน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ สูตรเลขเด็ดของหลวงตาจันนะคะ เด่น 5 รอง 8 นะคะ เด่น 5 รอง 8 ตัวเดียว มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ มาราธอนคือ 5 นะคะ มี 01 31 41 51 81 91 52 53 54 56 57 แล้วก็ 59 นะคะ 82 83 84 86 87 แล้วก็ 89 นะคะ เขาวงกลมเน้นๆเลยนะคะ ที่ 41 51 81 52 56 57 82 86 87 นะคะ นี่คือเลขหลวงตาจันนะคะ จะสังเกตได้ว่าทั้งสองสำนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยเณรน้อยหรือหวยหลวงตาจันนี่นะคะ มีเลขที่ตรงกันนะคะ คือเลข 56 นะคะ นี่เลยนะคะ เราให้ดูเน้นๆกันเลยนะคะ ประชันกันเลยนะคะว่า ระหว่างหวยพระกับหวยเณรน้อยนี่อันไหนจะเด็ดจะแม่นกว่ากันนะคะ ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ